เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านทางสปป.ลาว เป็นเหตุการณ์ของผู้หญิงที่ท้องใกล้คลอด ทำให้ต้องมานอนในโรงพยาบาล ซึ่งการนอนในโรงพยาบาลครั้งนี้เอง ที่ทำให้เธอต้องพบเจอกับเหตุการณ์หลอนๆ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ปอบน้ำคร่ำ
นินทาผี
ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณดา อย่างที่ผมได้บอกก่อนหน้านี้ว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นที่หลวงพระบาง สปป.ลาว ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณดา แต่ปัจจุบันคุณดาได้เข้ามาทำงานที่กรุงเทพแล้ว เหตุการณ์ทั้งหมดย้อนกลับไปเมื่อประมาณ16ปีก่อน ช่วงที่คุณดาตั้งท้องลูกคนเล็ก ช่วงนั้นคุณดาจะอยู่บ้านกับแม่ของเธอตลอด เธอท้องแก่ได้เกือบ9เดือน เธอเริ่มมีอาการปวดท้องบ้าง แล้วช่วงนั้นแม่ของคุณดาก็ต้องออกไปทำธุระที่ต่างจังหวัด แม่คุณดาเลยบอกเธอว่า ระหว่างนี้ให้เธอไปนอนที่โรงพยาบาลก่อน เพราะนี่เป็นช่วงที่เธอใกล้คลอดแล้ว ถ้าอยู่บ้านคนเดียวแล้วอยู่ๆจะคลอดขึ้นมาจะไม่มีคนดูแล ทำให้คุณดาต้องมานอนที่โรงพยาบาลคนเดียวเพื่อรอให้แม่เธอกลับมา ระหว่างที่นอนโรงพยาบาลช่วงแรกๆเหตุการณ์ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในทุกๆวันคุณดาจะลุกมานั่งเล่นบนเตียงบ้างเธอไม่ค่อยออกไปไหน เพราะเธอมักจะปวดท้องค่อนข้างบ่อย จนเวลาผ่านไปประมาณ5วัน แม่คุณดาก็กลับมาดูแลเธอต่อที่โรงพยาบาล หลังจากที่เธอมีอาการปวดท้องบ่อยขึ้น แม่เลยบอกให้เธออยู่ที่นี่จนกว่าจะคลอดเดี๋ยวแม่จะอยู่เป็นเพื่อน และในวันนั้นหมอก็ได้เข้ามาตรวจอาการของคุณดา หมอเองก็บอกว่าเธอใกล้จะคลอดแล้ว ช่วงนี้ให้เธอเดินบ่อยๆมีอาการปวดท้องเมื่อไหร่ ก็ให้ออกไปเดินเล่นจะช่วยให้เด็กคลอดออกมาง่ายขึ้น แล้วยังช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้ด้วย พอเธอรู้แบบนั้น ในทุกๆครั้งที่ปวดท้อง เธอก็มักจะให้แม่พาไปเดินเล่นรอบๆโรงพยาบาลบ่อยๆตึกที่เธอนอนพักอยู่ จะเป็นตึกที่มีแค่ชั้นเดียว รอบๆตึกก็จะมีทางเดินที่วนเป็นวงกลม แต่ช่วงทางเดินจะมีประตูบานหนึ่งคั่นอยู่ ซึ่งถ้าเดินผ่านประตูนั้นไปแล้วจะไม่สามารถเดินกลับมาได้เพราะประตูเป็นแบบเปิดเข้าไปอย่างเดียว ถ้าเดินผ่านประตูบานนี้ก็จะต้องเดินตรงไปข้างหน้าต่อเท่านั้น จนมีอยู่วันหนึ่ง ระหว่างที่คุณดานอนหลับ อยู่ๆเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะเธอมีอาการปวดท้อง พอเธอมาดูนาฬิกา ปรากฏว่าตอนนี้ก็ประมาณ 2:00 กว่า เธอคิดว่าถ้ายังปวดอยู่แบบนี้ก็คงนอนต่อไม่ได้แน่ๆเธอเลยเรียกแม่ที่นอนอยู่ข้างๆขึ้นมา พร้อมกับบอกแม่ว่า แม่ ออกไปเดินเล่นเป็นเพื่อนดาหน่อยดาปวดท้องไม่กล้าออกไปเดินคนเดียวข้างนอก แม่เลยลุกขึ้นไปล้างหน้าแล้วก็พาคุณดาออกไปข้างนอก ระหว่างที่เดินไปได้สักพัก ก็ผ่านประตูระหว่างตึกไป ซึ่งเธอต้องเดินต่อไปอีกหน่อยก็จะวนกลับมาที่ห้องนอนของเธอ แต่พอเดินผ่านประตูยังไม่ถึง2 นาที อยู่ๆ คุณดาก็รู้สึกว่าน้ำคร่ำของเธอมันไหลยาวจนมาถึงขา คุณดารู้สึกว่า ตั้งแต่น่องของเธอลงไป มีน้ำคร่ำค่อยๆไหลออกมาค่อนข้างเยอะ ทั้งเปียกทั้งชื้น เธอหยุดมองดูก็เห็นว่าน้ำคร่ำที่ไหลออกมานั้น มีทั้งเลือดผสมอยู่ด้วยซึ่งเหมือนน้ำคร่ำจะไหลมาสักพักแล้วแต่เธอไม่รู้ตัว เพราะตามทางเดินที่เธอเดินผ่านมาเมื่อกี้ยังคงมีน้ำคร่ำไหลอยู่ค่อนข้างเยอะ คุณดาเลยหันไปบอกแม่ว่า แม่ น้ำคร่ำดาไหล ท้องดาก็เริ่มปวดขึ้นมาอีก เราหยุดเดินก่อนนะแม่ แม่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกว่า งั้นดายืนพักตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปหยิบทิชชู่ที่ห้องมาให้ก่อน เอามาเช็ดคราบที่พื้นด้วย พอพูดจบแม่ก็เดินนำหน้าคุณดาไปที่ห้อง ส่วนคุณดาก็ยืนพิงระเบียงอยู่ใกล้ๆแถวนั้น ระหว่างที่แม่ออกไปได้ไม่ถึง5 นาที คุณดาก็ได้ยินเสียงเดินมาจากไกลๆแต่เสียงไม่ได้ดังมาจากด้านหน้า เสียงที่เธอได้ยินเป็นเสียงที่ดังมาจากทางเดินด้านหลังตรงจุดที่เธอผ่านมาก่อนหน้านี้ พอคุณดาหันไปมองก็เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ไกลๆ ตอนนั้นเธอยังมองเห็นรูปร่างเธอไม่ค่อยชัด แต่สิ่งที่คุณดาถึงกับต้องยืนจ้องก็คือ ผู้หญิงคนนั้นมีท่าทางแปลกๆ เธอค่อยๆเดินมาประมาณ3 ก้าว แล้วเธอก็หยุด จากนั้นเธอก็นั่งยองๆเอามือลูบที่พื้น แล้วก็มองมือตัวเอง จากนั้นเธอก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินมาอีก3 ก้าว แล้วก็นั่งยองๆเอามือลูบพื้นแล้วก็มองมือตัวเอง เธอทำแบบนี้ซ้ำๆ จนผู้หญิงคนนั้นเริ่มเข้ามาใกล้คุณดาขึ้นเรื่อยๆ เธอยังคงทำแบบเดิม เดินมา3 ก้าว นั่งยองๆเอามือลูบพื้น แล้วก็มองมือตัวเอง จนเธอมาอยู่ห่างคุณดาได้ประมาณ5 เมตร คุณดาเริ่มเห็นรูปร่างของเธอได้ชัด ผู้หญิงคนนี้สวมเสื้อผ้าขาดๆผมรกรุงรังคล้ายกับคนบ้า และที่แปลกไปกว่านั้นคือตาของเธออยู่ลึกมากๆจนเห็นแค่เงาดำๆไม่เห็นดวงตาที่อยู่ข้างใน ยิ่งใกล้คุณดาก็ยิ่งเห็นท่าทีของเธอได้ชัด จนผู้หญิงคนนั้นทำอะไรบางอย่างที่คุณดาถึงกับกลัวจนตัวแข็ง เธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้คุณดาทีละ3 ก้าว จากนั้นเธอก็นั่งยองๆ เอามือลูบไปที่พื้น แล้วเธอก็มองมือของเธอ ก่อนที่เธอจะใช้ลิ้นเลียไปที่มือ ตั้งแต่ข้อแขนไปจนสุดปลายนิ้ว พอเลียเสร็จ เธอก็หันมามองหน้าคุณดาพร้อมกับยิ้มให้ ซึ่งพอมองดีๆ สิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นลูบขึ้นมาก็คือน้ำคร่ำของคุณดา เหตุการณ์ตอนนั้นมันน่ากลัวมากๆ เพราะลิ้นของเธอยาวจนเหมือนไม่ใช่คนปกติ คุณดาขาสั่นไปหมด กลัวจนแทบไม่มีแรงจะยืน แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ทำแบบเดิมจนมาหยุดอยู่ที่หน้าคุณดา เธอนั่งยองๆเอามือลูบน้ำคร่ำแล้วก็เลียมือ จากนั้นก็ค่อยๆเงยหน้ามองน้ำคร่ำที่ไหลอยู่ตรงขาคุณดา ก่อนที่สายตาของเธอจะค่อยๆเลื่อนขึ้นมาช้าๆ จนมาหยุดจ้องมองที่ท้องของคุณดา ตอนนั้นน้ำคร่ำของคุณดาก็ยังคงไหลไม่หยุด คุณดาไม่รู้จะทำยังไง จะวิ่งก็วิ่งไม่ได้ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดอะไรบางอย่างที่ไม่เป็นภาษา คุณดาเริ่มทนไม่ไหว แล้วในตอนนั้นเอง แม่ของคุณดาก็เดินมาหาเธอพอดี ยังไม่ทันที่แม่จะพูดอะไร แม่ก็หยิบทิชชู่มาเช็ดที่เท้าของเธอให้ พร้อมกับซับที่บริเวณพื้น โดยที่ร่างของผู้หญิงคนนั้นยังคงนั่งยองๆอยู่ใกล้ๆ แต่เหมือนแม่เธอจะไม่เห็น คุณดาได้พูดกับแม่ว่า แม่ เรากลับห้องกันเถอะ ดากลัว แม่เลยช่วยพยุงคุณดาเดินออกมาจากตรงนั้นเพื่อจะพาเข้าไปที่ห้องนอน ซึ่งระหว่างที่เธอเดินออกมา เธอได้หันกลับไปมองจุดที่เธอเดินผ่านมาเมื่อกี้ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงนั่งยองๆอยู่ที่พื้น แล้วก็เอามือลูบพร้อมกับเลียเหมือนเดิม คุณดาถึงกับรีบหันกลับมา แล้วไม่กลับไปมองข้างหลังอีก หลังจากที่เธอกลับมาถึงเตียง เธอก็ได้เล่าเรื่องราวที่เธอเจอมาเมื่อกี้ให้แม่ฟัง พอแม่ได้ยินแม่ก็ตกใจมากๆ เพราะแม่ยืนยันว่าเมื่อกี้มีแค่แม่กับคุณดาสองคน แม่ไม่เห็นคนอื่นอยู่ตรงนั้นเลย ด้วยความที่คุณดาเองก็ใกล้จะคลอดแล้ว แม่เองก็เริ่มใจไม่ดีและตัดสินใจโทรหาพ่อให้เข้ามาช่วยเฝ้าคุณดา ซึ่งพ่อก็บอกว่าจะมาพรุ่งนี้เช้า คืนนั้นคุณดาเลยพยายามจะนอนให้หลับ ลักษณะห้องนอนของคุณดาจะเป็นห้องพิเศษ มีหน้าต่างบานใหญ่อยู่ที่ริมห้อง ซึ่งมองออกไปก็จะไปเจอกับทางเดิน ในตอนที่คุณดาพยายามจะเข้านอน ปรากฏว่า เธอได้มองไปด้านนอกผ่านกระจกบานนั้น ก็เห็นเป็นผู้หญิงคนเดิม ยังคงเดินตามทางจุดที่คุณดาเดินผ่าน แล้วก็ทำท่าเหมือนเดิม ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ ตอนนี้ไม่ได้มีแค่ร่างผู้หญิงคนนั้นคนเดียว แต่กลับมีร่างคนอื่นๆอีกประมาณ10คน ยืนเรียงตามหลังของผู้หญิงคนนั้นมา แล้วก็ทำท่าทางเดียวกัน ทุกคนที่คุณดาเห็น ต่างก็พากันนั่งยองๆ แล้วก็ลูบพื้นพร้อมกับเลียมือ แล้วก็ขยับมาข้างหน้าทีละนิด คุณดาถึงกับตัวสั่นไปหมด เธอเป็นห่วงลูกในท้องเธอมากๆ เพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอเห็นมันคืออะไร แล้วมันกำลังจะทำอะไร เธอรีบสะกิดแม่ของเธอให้ไปช่วยปิดผ้าม่านให้ จนวันนั้นเธอก็เผลอหลับไป พอเช้าวันรุ่งขึ้นพ่อก็เข้ามาดูอาการของคุณดา เธอเลยได้เล่าเรื่องที่เจอมาให้พ่อฟังอีกรอบ พ่อเลยนำสายสิญจน์มามัดแขนคุณดาเพื่อเรียกขวัญให้ แล้วก็อยู่เฝ้าคุณดาต่อ เพื่อรอจนกว่าคุณดาจะคลอด แล้วในคืนนั้น ระหว่างที่พ่อและแม่ของคุณดาหลับไปแล้ว คุณดาเองก็กำลังเคลิ้มๆจะหลับ เธอมองไปที่ม่านที่บังหน้าต่างอยู่ ตอนนั้นเธอเหมือนจะเริ่มเจออะไรแปลกๆ ด้วยความที่ม่านไม่ใช่ม่านทึบแสง ทำให้ยังพอมีแสงส่องผ่านมาได้บ้าง แต่สิ่งที่เธอเห็นก็คือ เหมือนมีเงาใครบางคนอยู่ด้านนอกหน้าต่าง ลักษณะเหมือนคนกำลังจ้องมองเธอผ่านหน้าต่างด้านนอก เธอเห็นลักษณะเป็นหัวคนได้ชัด แล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ มันไม่ได้มีแค่เงาหัวเงาเดียว เหมือนมีเงาหัวคนอื่นๆ ค่อยๆโผล่ออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก1คนเป็น2คน แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมีเงาหัวเกือบ20หัว บังอยู่นอกหน้าต่าง จนแทบจะไม่มีแสงจากข้างนอกลอดเข้ามา หลังจากที่เห็นแบบนั้น คุณดาก็ถึงกับช็อกหมดสติไปเลย พอเช้าวันรุ่งขึ้นเธอได้สติขึ้นมา คุณดาถึงกับร้องไห้ไม่หยุด เธอเล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ฟัง และบอกว่าเธอกลัวไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว แต่พ่อกับแม่ก็ต้องเข้ามาปลอบ เพราะเธอใกล้จะคลอดแล้วยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน แม่เลยบอกว่า ระหว่างนี้ให้คุณดาอยู่แค่ในห้อง อย่าเพิ่งออกไปไหนเด็ดขาด จนหลังจากวันนั้นไม่กี่วันคุณดาก็คลอด ซึ่งหลังจากที่เธอคลอดเสร็จ ทางลาวจะมีความเชื่อว่าต้องเอารกของเด็กไปใส่ถุง แล้วเอาไปฝังไว้ที่ไหนก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะเอาไปฝังไว้ที่พื้นของโรงพยาบาล โดยในวันนั้น พ่อของคุณดาก็ได้เป็นคนจัดการเรื่องนี้ จนถึงวันที่จะต้องออกจากโรงพยาบาล แม่ของคุณดานึกอะไรขึ้นได้บางอย่าง แม่หันไปถามพ่อว่า พ่อเอารกเด็กไปไว้ที่ไหน พ่อก็บอกว่าเอาไปฝังไว้หลังโรงพยาบาลแล้ว พอแม่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับตกใจแล้วก็บอกพ่อไปว่า ตายแล้วพ่อเอาไปฝังในโรงพยาบาลได้ยังไง ผีมันเพิ่งตามน้ำคร่ำไอดามา เราจะฝังไม่ได้เราต้องเอาไปเผา เดี๋ยวผีมันจะตามกลิ่นมาได้ แล้วมันจะมาผูกกับดวงวิญญาณเด็ก พ่อเลยรีบไปยังจุดที่ฝังรกเอาไว้เพื่อจะไปขุดรกเด็กกลับมาคืน แต่พอขุดออกมาได้ ปรากฏว่าด้านในถุงมันไม่มีรกเด็กแล้ว มีเพียงรอยฉีกขาดของถุง เหมือนว่ามีใครบางคนมาแกะถุงแล้วก็เอารกเด็กออกไป พ่อกับแม่ไม่รู้จะทำยังไงเลยต้องไปปรึกษาคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน ว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้แล้วจะทำยังไงกันดี ก็ได้คำแนะนำมาว่าให้ไปทำพิธีก่อน แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น ซึ่งเป็นพิธีกรรมของทางลาว พอทำพิธีจนเสร็จ ก็คิดว่าเรื่องราวน่าจะจบไปแล้ว แต่กลับไม่ใช่แบบนั้น เพราะตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมา ลูกของคุณดาก็เริ่มมีอาการแปลกๆเวลาอยู่บ้านลูกของเธอแทบจะไม่ร้องเลย เป็นเด็กที่ร้องไห้น้อยมากๆแต่เมื่อไหร่ที่คุณดาจะออกไปซื้อของข้างนอก หรือเดินออกไปนอกบริเวณบ้านเมื่อไหร่ ก็จะได้ยินเสียงลูกร้องไห้งอแงตลอดเวลาเหมือนมีอะไรมากวนตลอด จนเหตุการณ์ผ่านมา1 เดือน อาการของลูกก็ยังไม่หาย พ่อเลยไปตามอาจารย์ท่านหนึ่งที่พ่อนับถือมาช่วยดู ซึ่งท่านมีญาณสัมผัสอะไรบางอย่าง หลังจากที่มาถึง ยังไม่ทันจะพูดอะไรท่านก็ทักขึ้นมาเลยว่า ส่วนหนึ่งของลูกหายไปไหน ทุกคนได้แต่เงียบ ไม่รู้ว่าอาจารย์หมายถึงอะไร แต่อาจารย์ก็ถามมาอีกว่า ส่วนหนึ่งของลูกที่ออกมาด้วยอยู่ไหน ได้ทำอะไรไปหรือเปล่า ทุกคนถึงได้รู้ว่าที่อาจารย์หมายถึงคงจะเป็นรกเด็กที่พ่อไปฝัง อาจารย์พูดต่อว่า ตอนนี้ที่ลูกไม่สบายร้องไห้บ่อยๆ เพราะว่าส่วนหนึ่งที่ติดมากับเขา หายไปเพราะอะไรบางอย่างที่มันไม่ดี ถ้าอยากให้ลูกหายดีก็ต้องมาทำพิธีใหม่ พอหมอดูพูดแบบนั้น คุณดาเลยเริ่มเล่าเรื่องที่เจอมาจากที่โรงพยาบาลให้ฟัง อาจารย์ก็บอกว่าที่คุณดาเห็นคือกลุ่มสัมภเวสีที่ตายไปแล้วก็ไม่มีญาติไม่มีใครไหว้ พอได้กลิ่นเลือดกลิ่นน้ำคร่ำ มันก็เลยตามมาได้ ตอนนี้มันก็มาอยู่แถวๆบ้าน รอให้คนในบ้านเสียเมื่อไหร่วิญญาณก็จะมาเข้าสิงร่างแทน พอทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็กลัวกันหมด แล้วหมอก็ได้พาพ่อของคุณดาไปทำพิธีต่อ ซึ่งคุณดาเองก็ไม่รู้ว่าทำยังไง เธอพยายามถามพ่อแต่พ่อก็ไม่ยอมบอก แต่หลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วทุกอย่างก็เหมือนจะเริ่มดีขึ้น ลูกของคุณดาไม่เคยร้องไห้หรือมีอาการแปลกๆอีกเลยจนมาถึงปัจจุบัน และนี่ ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณดาได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวประสบการณ์หลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ